นะคะที่เราก๊อปปี้มันจะเป็นรูปนี้ใช่ไหมคะ ในเสื้อของแต่ละตัวแต่ละตัวถ้ามีปกนะคะ มันจะมาจากสามปกคือหนึ่งก็คือมีคอกลม คอแหลม แล้วก็คอปาด จะเป็นพื้นฐานของการวาดปกในทั่วๆไป นะคะ วาดคอกลมก่อน นะคะ ยกขึ้นไปนิดนึงตรงนี้ ตรงนี้ให้เท่ากัน ต้องยกขึ้นไปนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเกินกับไหล่ที่เรามีอยู่ เสร็จแล้วถ้าเป็นเสื้อตัวเข้ารูปก็วาดตามรูปมาเลย อย่าคิดเยอะนะคะ ตรงไหนเอวให้มันอยู่ที่เอวด้วย ให้มันยักยักที่เอวด้วย ชายเสื้อให้มันหลวมนิดนึง นิดเดียวพออย่าเยอะ เพราะเราไม่ได้ให้รูดหรือให้ระบาย ประมาณนี้ นะคะ แขนก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าแขนพองก็ใส่ให้พองๆ ปลายแขนให้มันเล็กๆ ให้มันพอดีกับแขนเรา ส่วนตรงนี้ให้กว้างนิดนึง นะคะ ใส่รูดใส่อะไรก็ใส่เข้าไป ส่วนด้านนี้สมมุติว่า เป็นแขนตรงๆธรรมดาให้เป็นอย่างนี้ ให้ปลายแขนตรงนี้สอบเข้านะคะ อย่าให้บานใหญ่ไม่สวย อันนี้เราเรียกว่าคอกลม นะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนคอนะคะ สมมุติว่าเรามีปก เราจะโอบคอนะคะ โอบคอมา มาตัดกันตรงรอยตัด ที่เรามีอยู่ นะคะ พอตัดเสร็จตรงนี้จะเป็นสาบหน้ากระดุม กระดุมจะต้องเกินจากกลางตัวออกไปนิดเดียว นะคะ ต้องโอบคอด้วย เราเรียกว่าโอบคอ เสร็จแล้วปกจะทำยังไง อ่า ปกอย่างนี้นะคะ เอาปกนี้ก่อน ง่ายๆ เอาปกบัวก่อน ปกบัวก็จะต้องอยู่เหนือจากเส้นไหล่นิดนึงด้วย เพื่อที่จะมีปกด้านหลัง ถ้าเราวาดแบบไม่มีปกด้านหลังจะเป็นรูปนี้ มันจะต่างกันนะคะ รูปภาพออกมานะคะ อันนี้จะเหมือนว่ามันฝังไปพร้อมไหล่ นะคะ แต่อันนี้เราจะโอบมีปกคออยู่ด้านหลังด้วยนะคะ การวาดต่างกันแล้ว นะคะ อย่าวาดผิด เราเรียกว่าโอบคอเสร็จแล้วด้านในตรงนี้เราก็ลบทิ้งซะ นะ มันก็เหมือนจะมีปกอยู่ด้านหลังด้วย
นะครับปุ่มมีสองปุ่ม
ถ้าสมมุติว่าเป็นกระโปรง ไอ้เป็นเสื้อที่ค่อนข้างจะบานๆนะคะ แล้วก็เริ่มบาน เริ่มบาน พอบานเสร็จแล้วก็ทิ้งย้วยตรงนี้ด้วย
ทั้งหมด
เวลาย้วยนะคะ ขอความกรุณาให้มันย้วยโค้งนะคะ โค้งล่างนะคะ อย่าโค้งบานอย่างนี้นะคะ ไม่ถูกต้อง อันนี้ผิด
ครับ
นะคะ พอโค้งเสร็จแล้วให้มียึกยักนิดนึง แล้วให้มีพลิ้วไหว เป็นคลื่นๆนิดๆ เป็นคลื่นๆนะคะ
เอ่อสวิตช์มีสองตัวครับคือ
เป็นรูปนี้
สวิตช์ตัวนี้เราเรียกว่าสวิตช์ power switch
นะคะ แล้วเราก็ให้มีหยักๆนิดๆหน่อยๆพอ เป็นคลื่นๆ แค่พอบานๆ อย่าลืมที่เอวด้วยให้มันมียึกยักด้วย เพราะว่ามันเป็นใส่กับตัวหุ่นแล้ว มันจะต้องมีรอยยับรอยย่น
เปิดปิดนะครับการปิดแสดงว่าคุณเปิดคุณกดปุ่มไหน
นะคะ วาดปกให้เป็นแล้วกัน
คุณปิดคุณกดปุ่มไหน
นะคะพอเสร็จแล้วต่อไปเรามาวาดกระโปรงกันเลย
แสดงว่าอะไรดูคุณปิดว่าผมเปิดปิดใช้ปุ่มนี้ นะครับเอา แต่ตอนนี้ผมปิดปุ่มนี้ผมจะปิดโปรแกรมเช็คก่อนว่ามันอยู่ตรงตลอด ผมยังไม่เช็ค ดูเช็คนะครับ
วาดเอวก่อน นะคะ ขึ้นบนนิดนึง ลงล่างนิดนึง เป็นเอว ตรงนี้เอาทิ้งไป นะคะ เสร็จแล้วกระโปรงทรงสอบก็วาดตามรูปร่างของกระโปรงออกมา
ก็บอกว่าไม่ได้
ชายกระโปรงเห็นไหมคะ มันจะเอาลงนะคะ อย่าใช้กระโปรงแหงนขึ้นอย่างนี้ผิด อันนี้ถูกนะคะ ต้องเอาลงนะคะ
คือความรู้
ส่วนที่เหลือก็ทิ้งไปซะ ไม่เอาละ กระโปรงก็จะใหญ่กว่าขานิดนึง นี่คือกระโปรงสอบ ถ้าเราต้องการกระโปรงบานล่ะคะ ค่อยๆบานมา อ่ะ ค่อยๆบานไป
ไม่เหมือนรุ่นเก่าผมก็ยังบอกว่าเหมือนกัน
นะคะ เช่นเดียวกัน ชายกระโปรงก็
ไม่ต้องซื้อโทรศัพท์ไม่จำเป็น
ต้องโค้งลง
ซื้อตัวถูกที่สุด เท่าที่ผมรับได้
ถ้าเป็นกระโปรงสอบ แล้วก็หุบๆมาถึงขาทำยังไงเอ่ย
นี่เมื่อวานที่ผม
ก็วาดตามรูปขามา ตรงนี้ก็ยึกยัก
เอ่อผลิตการงบประมาณ
นะคะ ให้มันเข้าๆกับรูปขานิดนึง ไม่ใช่วาดตรงทื่อมาอย่างนี้ไม่สวย นะคะ เพราะเราเป็นกระโปรงทรงสอบอยู่ เราไม่ใช่กระโปรงทรงบาน ยังไงก็ให้เข้ากับรูปขา ต่อไปกางเกง
เป็นสายเลยครับมหาวิทยาลัยวิจัยเข้าเลยครับ
เช่นเดียวกันนะคะ เอวกางเกง นะคะวาดตรงนี้ด้วย ตรงนี้คือเป้าให้ยึกยักนิดนึง นะยึกยักเป็นรูปเป้า ขาขากางเกงทรงอะไรก็ใส่เข้าไปปลายขากางเกงอย่าลืมนะคะมันจะโค้งลงไม่ใช่โค้งขึ้น สองข้างขาให้มันเท่าๆกัน ตามรูปขาได้ นะคะถ้าไหนไม่สวยลบออก ให้มันโค้งลงอ่ะ ใส่รายละเอียดเข้าไปด้วยถ้าเป็นมีซิปหน้าใส่ซิปเข้าไปใส่ซิปก็ต้องมีเส้นนี้ด้วยนะคะจะใส่ใส่จีบทวิตหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะใส่กระเป๋าก็แล้วแต่เรา นะคะพยายามวาดให้มันเข้ารูปช่วงขาก็ให้มันกางนิดนึงแล้วแต่แล้วแต่ลักษณะของกางเกงเอางี้ดีกว่านะคะแต่ถ้าเป็นลักษณะของกระโปรงหรือกางเกงที่ไม่มีขอบนี่ก็วาดเลยเราจะเอาไม่มีขอบแล้วก็วัดลงมาเลยนะคะนี่เอวนี่เอวปกตินะคะถ้าเราต้องการเอวต่ำเราก็วาดอย่างนี้เลยก็เช่นเดียวกัน นะคะจะต่อสะโพกหรืออะไรก็ดูตามแบบที่อาจารย์วาด ดูลักษณะด้วยว่าอาจารย์วาดมาอยู่ที่เอวไหมบางตัวมันจะแถบมันจะมาป้ายตรงเอวลักษณะด้วยมันมีเสื้อป้ายอยู่ สามสี่ ตัวนะคะมันป้ายที่เอวเราดูซิมันป้ายตรงเอวไหม ดูลักษณะให้ดีๆค่อยๆวาดวาดเบาๆก่อน พอวาดเสร็จเดี๋ยวอาจารย์จะตรวจพอตรวจเสร็จก็จะลงหมึกลงหมึกเสร็จเดี๋ยวเราจะลงสีกัน นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้เอาสีมาด้วย อ่ะเรียบร้อยค่ะ หนึ่ง ยกขึ้นเพื่อว่ามันจะเห็นด้านหลังด้วยเสร็จแล้วก็ไล่ไล่ไหล่ใหม่ให้มันชนกับเส้นเดิม ไหล่จะสูงกว่าอันเก่านิดนึงแล้วจะมีด้านหลังอ้อมด้วยนี่ดูนะ มันจะอย่างนี้เลยนะคะมันจะยกสูงขึ้นเลยนะคะคุณจะเห็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่จะมีตรงนี้ สำคัญมากนะคะตรงนี้ นี่คือคอกลมเสร็จแล้วเวลาเราวาดแขนเสื้อให้มันใหญ่กว่าตัวจริงนิดนึงแต่ปลายแขนจะต้องหุบเข้าบางคนวาดปลายแขนบานมันผิดเลยนะต้องปลายแขนตรงนี้ใหญ่ก็จริงแต่ตรงนี้ต้องหุบ นะคะเวลาเราวาดอะไรก็ดูตามลักษณะมันมันบานยังไงก็โครงบานไอ้นี่บานอย่าเพิ่งยังไม่ได้เรียนนะคะ ลักษณะนี้ ถ้าเราวาดเป็นเสื้อลักษณะว่าตัวเข้ารูปไม่มีปัญหาเอาให้พอดีตัวเป๊ะ นะคะมันมายังไงก็ไล่ตามหน้าอกมันมาเลย มาอยู่ตรงไหนหยุดหยุดแล้วไม่ยึกยักด้วยเพราะว่ามันเป็นผ้านะคะยึกยักนิดหน่อยเข้ารูปตรงปลายอาจจะบานนิดนึงแล้วแต่เรา ส่วนใหญ่ปลายจะบานนิดนึง นี่คือเสื้อเข้ารูปเราจะไม่วาดใหญ่กว่าตัวที่เป็นจริง ถ้าวาดใหญ่มากเหมือนเสื้อหลวม ให้มันวาดฟิตๆไปเถอะเพราะเราไม่ได้ใส่หรอกหุ่นมันใส่ แต่ถ้าเราเป็นเสื้อลักษณะเสื้ออะไรคะหลวมๆอ่าวาดหน้าอกเสร็จก็ตีตรงๆมาเลย ให้ดูลักษณะของตัวเสื้อดีๆ ให้ตรงๆไป นะคะ เวลาเราเอียงไปตรงๆ เสื้อมันก็จะทิ้งชายตรงๆนะคะ อันนี้คือการวาด เสร็จแล้วถ้ามีสาบหน้านะคะ เอาเส้นกลางตัวเป็นเกณฑ์เลย สาบหน้ามันจะมาซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายแล้วแต่เรา
ได้ยัง
มันจะเกินเส้นกลางตัวมาประมาณนิดนึง
แล้วตัวนี้เราจะแก้ไงวะ
ไอ้จุดๆนี่คือเส้นกลางตัวนะเลยมานิดนึง
มันแตกมันสอบ
เป็นเส้นสาบ นะคะ แล้วเราก็วาดกระดุมไปซะ กระดุมให้ระยะห่างพอสมควร บอกไม่ได้แค่ไหน กะเอา
ไม่ครับ
นะคะ
มันต้องไล่กัน
อันนี้คือการวาดที่มันมีกระดุม
มันติดกันไง
ถ้าไม่มีกระดุมก็แล้วไป
มันต้องเข้าในร่องนี้ก็รูดปึ๊บเข้าไป
ถ้าเป็นคอแหลมล่ะ
มันจะมี ช่วงบางช่วงอ้วน
เช่นเดียวกัน
มันเป็นอย่างนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมาสวมเข้าที่ตรงนี้ขอบเล็กๆไม่ได้มันต้องเอาเข้าตั้งแต่ร่องตัวนี้เห็นป่ะ มันก็เลื่อน
ช่วงที่เกยกันเห็นไหมคะ ดูลักษณะด้วย
ข้างบนก็ทำเหมือนกัน
คอปกให้มันแหลมตรงเกยกันพอดี
ลืมไม่เอาครีมมา
นะคะ เสร็จแล้วการวาดของปกทั้งหลายแหล่ที่อาจารย์สอนสอนไป มันจะมาจากคออยู่สามคอ คอแหลม คอกลม คอปาด ส่วนใหญ่จะเป็นคอแหลม
ต้องใช้ครีม
ปกอะไรก็ตาม ถ้ามันโอบคอจะวาดอย่างนี้โอบคอมาก่อน นะคะ โอบคอมาปุ๊บตรงนี้เส้นกลางตัวเปลี่ยนแล้วเห็นไหมคะ
นี่ครับ
เป็นเส้นกลางตัวใหม่
อ๋อ ซ่อมเหรอ
ครับประตูมันตกแล้วมาทำประตูด้วยแล้วก็มาใส่นี้ด้วยนะ
โอบคอด้วยเห็นไหมคะ มันมีปกต้องโอบคอด้วย
มา ลองละ
พอโอบคอเสร็จวาดตรงนี้โผล่
ผ่านไหม
ลองแล้วผ่านใช้ได้เอาตัวนั้นไปลอง ตรงชุดตัวนี้ ซ่อมแล้ว
นะคะ เป็นปกอะไรแล้วแต่
ตัวนี้มันเก็บได้เท่าได้ได้เท่าไหร่
ฮะ
เก็บไฟได้เท่าไหร่
วาดด้านนี้ก่อนแล้วค่อยวาดด้านนี้
มันเป็นชุดของของไอ้นี่
อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันจะต้องมีด้าน
อันนี้คือแอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลังด้วย
โซลาร์เซลล์อ๋อเครื่องเครื่องนี้ซ่อมได้เลย
เครื่องปริ้นเครื่องปริ้น เปลี่ยนนะ ซ่อมมันมาหายตัวเนี้ย
นะคะ
ซ่อมแล้วไม่หาย
จะมีปกอยู่ด้านหลังด้วย ถ้าเราไม่วาด
เก็บไว้
เพราะว่ามันไหม้หลายตัวยังไม่รู้ราคา
เราวาดพอดีเส้นมันจะเป็นเหมือนว่าเรายัดใส่เข้าไปตรงกลางอย่างนี้
เขาเสีย ปั๊บหัก
มันต่างกันนะคะเวลาวาด
มันก็จะเสียพร้อมกันทั้งสองตัว
นะคะเวลาคนเขาดูเขาจะดูเห็น ถ้าอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่ามีปกด้านหลัง
ต้องต้องต้อง ต้องซ่อมกันสอง
แต่ถ้าไม่มีจะเป็นอย่างนี้
เราไปดูว่าราคาเท่าไหร่เช็คราคา
ถ้าวาดอย่างนี้ปุ๊บ
แต่ถ้า ถ้าได้ราคาโอเคกันแล้วก็ซื้อมาใส่ใส่ได้เลยแค่นั้นเอง
ปกมันจะสอดเข้าไปตรงไหล่ นะคะ ต่างกัน อันนี้กับนี้ต่างกันนะ
เพราะว่ามันต้องต่ออยู่แล้ว
อันนี้ไม่อันนี้ผิด
ไม่ออก
แต่ที่จริงวาดอย่างนี้ถึงถูก อย่าอย่าลืมตรงนี้แล้วโอบคอด้วย เวลาวาดโอบคอก่อน
งานแบบเนี้ย เก็บผลงานเด็กด้วยเวลาสอบ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์วาดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเสร็จแล้วต่อไปตอนนี้คือกระโปรง
ให้เด็กเขาถ่ายรูปอาจารย์ถ่ายรูปเด็กด้วยให้เด็ก
เติมมาอีกคนหนึ่งเลย
กระโปรงเวลาเราวาดทำไงก่อน วาดเอวกันเลย บล็อกเอวก่อน
เออนะไม่ต้องเดินละ
นะคะ บล็อกเอว ขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ
มีเบอร์ป่ะ
เสร็จแล้วกระโปรงทรงอะไรล่ะ ทรงสอบก็วาดให้มันสอบพอดี อย่าให้มันบานมาก สะโพกพอดี ลักษณะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงก็ต้องให้มันถูกๆไว้ นะคะ นอกจากจะบานออกไปเราถึงจะตีบาน พอบานเสร็จนะคะ ชายกระโปรงมันจะต้องโค้ง นะคะ บางคนทำว่ากระโปรงบานอย่างนี้มาให้อาจารย์อาจารย์มึนเลย ตายแล้วกระโปรงอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เวลาเรามองเห็นมันจะเห็นเราเห็นเป็นเส้นโค้ง นะคะ นี่คือการวาด มันจะยาวจะหุบยังไงอยู่ที่เรา เสร็จแล้วถ้ามันจะหุบอ่ามันค่อยๆหุบไปแล้วมันค่อยๆบาน ก็ค่อยๆวาด ให้มันหุบมาก่อนแล้วค่อยบาน นะคะ กระโปรงมันมีหลายแบบ กางเกงก็เช่นเดียวกัน หาขอบเอวก่อน จะขอบสูงขอบต่ำอยู่ที่เราวาดไปนะคะ ขอบเสร็จอ่าเส้นกลางตัวก่อนเลย อันนี้มันจะเป็นเป้ายึกยักนิดนึงนะคะ ได้แล้ว คราวนี้กางเกงทรงอะไรนะ ทรงศอก ทรงศอกก็ค่อยๆวาดสะโพกมา ปลายบานหน่อยนึง ปลายก็ชายโค้งนะคะ อย่าโค้งขึ้นนะ โค้งลง นะคะ สอบสอบมาบานๆมา ลักษณะสองข้างต้องเท่ากัน กางเกงทรงเดียวกันค่ะ นะคะ สองข้างต้องเท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันแย่เลย นะคะ อย่าลืมนะ ปลายโค้ง แต่แล้วมีซิปด้วย มีซิปก็ต้องมีตรงนี้ ซิปหน้า ต้องดูด้วย ซิปหน้าก็ต้องมีกระดุมหน้า หรือมีตัดต่อตรงนี้ จะมีจิ มีอะไรก็ใส่เข้าไป นะคะ มีกระเป๋าก็ใส่เข้าไป กะเอาอย่าคิดเยอะ ถ้ากางเกงฟิตฟิตก็วาดให้พอดีกับขา กางเกงบานๆก็เอาสะโพกพอดีก่อน แล้วค่อยๆบานส่วนอื่น อย่าไปวาดบานตั้งแต่เอวลงมาอย่างนี้มันเป็นแบบเหมือนกางเกงกระโปรงค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง นะคะ ดูลักษณะ ของ ของงานที่ทำด้วย อันไหนวาดไม่ได้อย่าเพิ่งวาด อย่างเช่นผิวไหวอย่างเงี้ยค่ะ ผิวไหวอย่างเงี้ยวาดยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องฝึกกันก่อนนะ ผิวไหวอย่างเงี้ยมันวาดไม่ได้หรอก อะไรพวกนี้มันยังวาดไม่ได้ เพราะอาจารย์ยังไม่สอน เข้าใจตรงกัน ตามนั้นที่อาจารย์ส่งงานนะ